งามครับน้องลูกนัทครับ เชิญฮะ เป็นผู้เข้ารอบลำดับที่ สิบหก ของเราแล้วนะฮะ น้องลูกนัทเชิญครับ ได้หมายเลข เก้า ครับ โอ้โห และผู้สนับสนุนของน้องลูกนัทได้แก่ We Serve Delivery ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญพี่คินครับ วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ Best Director Award ตลอดทั้งปีแล้วก็จะ <laughs> นะฮะจำหมายเลขในดวงใจของทุกท่านให้ดีนะครับ แล้วก็ร่วมโหวตร่วมเชียร์กันได้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนถึงค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสอง เลยนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆ ลำดับต่อไปธมนวันต้นประดิษฐ์